สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่ไก่จะมาเอ่อทำสลัดอะโวคาโดนะคะ ไก่ชอบกินอะโวคาโดค่ะ เพราะว่ามีประโยชน์กับสมองนะคะ มีไขมันที่เป็นประโยชน์ ไม่อุดตันเส้นเลือดนะคะ ไม่เหมือนไขมันจากสัตว์นะคะ เราก็จะมาทำสลัดค่ะ วันนี้จะกินสลัดอะโวคาโด เวลาไปกินซูชินะคะ เขาไม่มีอะโวคาโดให้ พี่ไก่ก็นึกอยากกินนะคะ อันนี้ก็ซื้อมาจากงานเอ่อเกษตรเอ็กซ์โปที่มอนเรศวรนะคะ พี่ไก่ซื้อมาเอ่อสองลูกหกสิบบาทค่ะ อันนี้ก็มาทำนะคะ รอประมาณ สองสาม วันนะคะ มันก็สุก ตอนนี้สุกได้ที่แล้วค่ะ อร่อยมากเลย พี่ไก่ก็ชอบนะคะ จิมก็ชอบค่ะ เพราะว่ามีประโยชน์กับร่างกายนะคะ ทุกคนลองหามาทานนะคะ อะโวคาโดมีประโยชน์กับร่างกายมากๆ บำรุงสมอง และไม่มีไขมัน ไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะ ดีต่อเส้นเลือดนะคะ ดีต่อหัวใจ ดีต่อสมองนะคะ เราก็ได้อะโวคาโดของเราแล้วค่ะ แล้วก็สลัดของเรานะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้